เฮ้ยเรื่องจริงนะเว้ยวันนี้ขอนำเสนอเฮ้ยมึงห้ามย้ายไปที่นู่นนะเว้ย ปกติแล้วเนี่ยนะฟุตบอลเนี่ยจะย้ายไปนู่นไปนี่ไปนั่นไม่มีใครสนใจเจ้าของสโมสรอ่ะโอเคถ้ากูปล่อยมันไปกูก็ได้เงินเข้ามาต่อให้หนึ่งล้านปอนด์สองล้านปอนด์สามล้านปอนด์กูก็ได้เงินเข้ามาดีกว่าเสียฟรีๆถูกไหมและวันนี้จะมาพูดถึง อดีตกองหน้าของเชลซีที่ชื่อว่าคาร์ลตันโคจำกันได้ไหมคาร์ลตันโคที่ตัวใหญ่ๆเคยอยู่แล้วหลากหลายทีมมากมายและก็เคยติดทีมชาติอังกฤษด้วยและคาร์ลตันโคที่เล่นดีที่สุดคือการอยู่กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนั่นเองนะย้อนกลับไปในตอนนั้นหลายคนคงพอจะทราบนะว่าสเปอร์กับเชลซีเนี่ยแม่งไม่ถูกกันเลยตอนนั้นวิลเลียมกัลลาสแม่งเคยย้ายข้ามจากเชลซีไปอาร์เซนอลย้ายไปสเปอร์แม่งโคตรทำร้ายจิตใจแฟนบอลมากๆตอนนั้นเนี่ยคาร์ลตันโคกำลังจะตรวจร่างกายกับสเปอร์เพื่อเตรียมมาเป็นนักเตะใหม่คาร์ลตันโคก็เอาว่าจากเสื้อน้ำเงินกลายเป็นใส่เสื้อขาวของไก่เลียทองก็โอเคเหมือนกันแต่จู่ๆตอนที่กำลังจะตรวจร่างกายและก็เซ็นสัญญาเพื่อเป็นนักเตะใหม่กับสเปอร์นั้นมันมีสายโทรศัพท์สำคัญจากเอเย่นบอกว่าเฮ้ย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 มึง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 รับสายนี้เลยด่วนๆในชีวิตมึงหาไม่แน่ๆคาร์ลตันโคก็งงว่าอะไรของมึงวันนี้กูรออยู่แล้วกูจะตรวจร่างกายกูจะย้ายทีมอยู่แล้วมึงจะอะไรนักหนาแต่เอเย่นบอกว่าต้องรับอ่ะโอเครับก็รับทางสเปอร์ทางทีมแพทย์ก็งงอะไรของมึงวะเนี่ย ปลายสายนั่นคือเสี่ยหมีโรมันอับราโมวิชเจ้าของทีมคาร์ลตันโคงงเลยอ้าวเสี่ยหมีโทรมาทำไมไหนบอกว่าผมย้ายทีมไปไหนก็ได้ไงเสี่ยหมีเนี่ยบอกว่าเฮ้ยมึงอ่ะมึงอ่ะมึงอ่ะรีบกลับมาที่เชลซีมาที่คอบแฮมมาที่สแตมฟอร์ดบริดจ์มาที่สนามซ้อมยังไงก็ได้แต่มึงไม่ควรไปอยู่ที่ไวท์ฮาร์ทเลนที่สเปอร์เว้ยกูจะไม่ทำธุรกิจกับไอ้พวกนั้นกับไอ้เลวี่ไอ้หน้าเลือดไอ้หัวเหม่งใส่แว่นนั้นกูไม่อยากทำธุรกิจด้วยและ กูไม่อยากได้เงินของไอ้พวกสเปอร์พวกนั้นแล้วก็ตัดสายปับตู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 ทันทีแล้วก็ย้ำอีกว่ามึงย้ายไปทุกทีมแต่ถ้าย้ายไปสเปอร์กูไม่ให้มึงย้าย คาร์ลตันโคงงมากๆว่าอะไรกับวันนี้มึงแค้นฝังหุ่นกูมากูจะเป็นนักเตะใหม่สเปอร์อยู่แล้วกูจะเป็นไทยอยู่แล้วแต่มึงไม่ให้กูย้ายซะอย่างนั้นสุดท้ายคาร์ลตันโคอดย้ายไปสเปอร์และในตอนนั้นเนี่ยเจ้านายบอกให้ตัวเขาเนี่ยย้ายไป ซี เอส เค เอ มอสโกแต่คาร์ลตันโคเนี่ยรีบปัดข้อเสนอเด็ดขาดเพราะว่าเอ้ยกูอยากติดทีมชาติอังกฤษมึงให้กูไปเล่นรัสเซียทำไมครับเสี่ยหมีกูต้องการย้ายมาสเปอร์เพราะกูอยากลงเล่นกูต้องการให้โค้ชเห็นว่ากูก็มีดีเหมือนกันไม่ได้เป็นสากกระเบือกูมีรูปร่างสูงใหญ่ยิงคมหม่งได้เว้ยถ้ามึงให้กูไปเล่นรัสเซียเนี่ยกูจะเล่นให้กับโค้ชได้เห็นฟอร์มไหมโอ้โหเสี่ยหมีมึงอะไรก็ไม่รู้สุดท้ายคาร์ลตันโคโอเควะกูไม่ไปสเปอร์ก็ได้เลยไปเวสต์แฮมก็เลยติดทีมชาติอังกฤษเพราะว่าทำผลงานยิงประตูอย่างเป็นกอบเป็นกำให้กับเวสต์แฮมนั่นเองและนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ผมนำมาเสนอในนี้ว่าเฮ้ยมึงห้ามไปที่นั่นนะเว้ย จากปลายสายของเซมิถึงคาร์ตันโคว่าห้ามย้ายไปสเปอร์เด็ดขาดคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้เฮ้ยเรื่องจริงนะเว้ยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดี